กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในแบบ Anime Fighter นั่นเองนะครับ ซึ่ง Anime Fighter เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเกมที่รู้สึกมันสามารถผจญภัยได้เรื่อยๆเลยนะ ตาม quest ที่เราได้รับมานั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้ผมมี Legendary สาม ตัวเลยนะครับ นี่ครับผม Legendary สาม ตัวแล้วก็มีเอ่อตัว rare ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกยังไงเนาะก็ขาใครที่ช่ำชองในเกเอ่อใน map นี้ก็สามารถเมนได้นะครับ เพราะว่าผมอยู่ในขั้นของมือใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนที่ผมจะมาดูในวันนี้นะครับ เป้าหมายของผมก็ง่ายๆครับทำ quest ให้เสร็จ quest ที่ได้รับจากบูมมานั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมี Legendary สาม ตัวเนี่ยเป็นของด่านแรกนะครับ เป็นชื่อว่าโกด้านะครับ ก็ผมมองว่าลักษณะของมันเนี่ยคล้ายๆกับโกฮังเลยนะโกฮังตอนร่างซูเปอร์ไซย่า <laughs> นะครับผมก็ใครที่สุ่มได้ Mythical เนี่ยผมมองว่าสุดยอดมากเลยนะ มันสุ่มยากมากเลย ผมสุ่มไป ห้าร้อย เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบสาม รอบอะครับ ยังไม่ออกเลยโหถ้าใครได้นี่ถือว่าดวงดีมากครับ ก็ไอ้ถ้าคำศัพท์บางคำคำไหนที่ผมอ่าพูดผิดๆถูกๆไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดการ Render Jan กันได้เลย Let's go ตอนแรกผมอ่านว่า Render Jan ขออภัยนะ น่าจะชื่อว่า Leader นะครับ Leader Jan นะครับผมก็ตัวนี้แหละครับ ตัวที่เราต้องฆ่ามันวิธีการฆ่าง่ายๆครับ ไปเลย Attack ไปเลยครับ หากอยากไวก็ต้องคลิกอย่างนี้เลยโห damage เรารัวมาก โอ้โห damage แรงมาก อืมอืมเรามี Legendary สามตัวนะครับ มองว่าน่าจะไหวอยู่ รู้สึกว่าก่อนอันนี้มีคนมาตีก่อนนะครับ damage มันเลยไม่ครบนั่นเอง นั้นผมต้องไปตีใหม่ใช่ไหม ไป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  ถ้าอยากให้ damage มันไวแล้วก็คลิกซ้ายครับรัวๆ หรือไม่ก็ถ้าเล่นในมือถือก็นั่นนะครับ กดตรงนี้รัวๆเลยครับ มันจะทำ damage เพิ่มนะครับอิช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 เซอร์บอสนี่ตอนนี้คือเจ็บมากครับตอนนี้แล้วก็ Legendary ของเราก็คือตัวโกฮังของเราปล่อยพลังคลื่นเต่าไปหนึ่งที ผมมองว่าตัว Legendary นี่ได้ไม่ยากเลยนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่เราฆ่าบอสครบห้าตัวนะครับผม
Two thousand years later.
อิชอิชจัดการมาเลยโกฮังจัดการเลยปิกาจูเอาไม่ใช่ปิกาจูโทษโทษ จัดการเลยโกฮังปล่อยพลังขึ้นเต่าหรือว่าไฟฟ้าแสนล้านโวลต์จัดการมาเลยอิชอิชอิชตัวสุดท้ายก็จะลบแล้วเย้โอเค เรามาถึงหน้าบัมบ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะส่ง quest กันเลยดีกว่า thank you ครับผม quest เสร็จเรียบร้อย เราได้รับเป็นเอ่อหมวกเหรอ เป็นหมวกกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เราเคลมมาเลยเราได้เหรียญเย็นเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น cosmetic ก็หรือว่าเป็นของสวมใส่ใช่ไหม จะเพิ่มค่า เอส พี ดี ยี่สิบสี่ อ๋อ โอเค อันนี้ก็คือเป็น perk นะครับ เพิ่ม โอ้ เพิ่มเย็นก็คือด้านซ้ายเนี่ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ quest ของบัมบ้าผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือผมจะจำได้จำกัด เอ้ย ไม่ใช่จำกัดกำจัด กำจัดบอสในของโลกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ world นี้ก็ถือว่าผมก็เป็นผ่านไปที่เรียบร้อยเนาะก็ quest ของบัมบ้าแล้วก็เสร็จหมดแล้วครับ ผมก็สามารถไป world ต่อไปได้เลยก็คือ Ninja เอ่อ Village นะครับผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เล่นมาบ้างแล้วนะครับ ก็เลยพอเข้าใจกับระบบบ้างแล้วก็ง่ายๆครับเอ่อสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือหากเรานะครับได้ตีพวกตัวร้ายไปแล้วนะครับ เราสามารถนำเงินยินที่เราได้เนี่ยมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเนี่ยผมสุ่มมาหมดแล้วครับขาด Mythical อย่างเดียวครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ผมไม่ออก แต่ว่า Legendary เนี่ยผมออกนะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมออกมา สาม ตัวก็เลย อัพพลังให้มันได้ถึงเวล สิบเจ็ด สิบแปด นั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำได้สำหรับ World แรก เอาไว้เจอกันที่ World สอง ในคลิปหน้านะครับ หากท่านที่ชื่นชอบนะครับ ก็ทำไมไม่ลองกด Subscribe ดูล่ะครับเผื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเราไว้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สิ่งที่ผมจะไปใน World ต่อไปก็คือ Ninja Village นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าไว้เจอกันที่ Ninja Village นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็รีวิวสั้นๆพอนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน Ninja Village ครับผม